สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐประภา คงอาชาภัทร เลขที่ 44 ม.1/7 ค่ะ อาชีพในอนาคตของหนูก็คือนักออกแบบบ้านดิจิตอลค่ะ อาชีพนี้คือการออกแบบบ้านซึ่งมีประโยชน์ในอนาคตค่ะ ปัจจุบันการสร้างบ้านใช้เวลาค่อนข้างนาน และใช้แรงงานคนจำนวนมากค่ะ อาชีพนี้จึงได้เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการที่คนต้องใช้บ้านอย่างรวดเร็ว มีผลดี แข็งแรง ทนทานต่อผู้อยู่ และผู้สร้างได้ลดต้นทุนในการใช้แรงงานคนค่ะ อาชีพนี้คือการออกแบบจากดิจิตอล เช่น iPad หรือคอมพิวเตอร์ และนำไปเชื่อมต่อกับเครื่องสร้าง 3D เพื่อให้เครื่องนำแบบไปก่อสร้างค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการทำงานนี้จึงเป็นเครื่องสร้างบ้านจากเครื่องมือดิจิตอลต่างๆ ค่ะ ลักษณะก็จะตัวใหญ่ครอบคลุมพื้นบ้าน และมีที่ใส่อุปกรณ์ในการสร้างบ้านไว้อยู่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ